ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็น สวัสดียามเย็น วันนี้มีภารกิจยามเย็นค่ะ มี option พิเศษ ทำข้าวต้มมัดนะคะ ทำเพิ่มนะ เมื่อวานนี้ทำข้าวต้มมัดใต้ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เพิ่มเป็นข้าวต้มกล้วย เพิ่มมาอีกนิดนึง เมื่อวานนี้ทำข้าวต้มมัดใต้ไป 13 มัด บ้านตัวเองอ่ะได้กินไป 3 มัด 3 มัดก็คือ 3 ชิ้น แบ่งคนข้างเคียงไป 10 ชิ้น 4 ครอบครัวคนละ 2 ชิ้น 3 ชิ้น ปรากฏว่าเขาชมมาว่า โอ้ย มันอร่อยจริงๆ มันอร่อยมากๆ เราก็เลยปิ๊งไอเดียเลยทีเนี้ยว่า ถ้าเราลองทำเพิ่มขึ้น ทั้งข้าวต้มมัดใต้ แล้วก็ทั้งข้าวต้มมัดกล้วยเนี่ย เราก็อาจจะขยายตลาดได้ คือในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ตอนเช้าๆอ่ะ เขาจะขายกาแฟ ขายปาท่องโก๋ ขายขนมนะ ในร้านค้าชุมชนเนี่ยนะคะ ทีนี้ก็จะมีคนชอบไปซื้อกับข้าว ซื้อขนม ซื้ออะไรต่างๆ ตอนเช้าเยอะมาก ตอนเช้าประมาณสัก 6 โมง 7 โมงเงี้ยค่ะ ข้าวต้มมัดก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเมนูหนึ่งที่คนเขานิยมนะ ถ้าทำอร่อยๆ แล้วก็มีกล้วยเยอะๆ มี option ใส่ถงใส่ถั่วเนี่ย น่าจะขายดีนะ เราก็จะขายสักเนี่ยนะ ได้แล้วนะ มัดละ 10 บาทนะ โอ้ย คุ้มนะ มัดหนึ่งนี่กินได้ 2 คน ใส่กล้วยครึ่งลูก เนี่ย กล้วยหวีหนึ่ง 25 บาท 25 บาท ได้กล้วย 20 ลูก ได้กล้วย 20 ลูกก็มาทำข้าวต้มมัดได้ 20 มัด ขายมัดละ 10 บาท ขายมัดละ 10 บาทก็ได้ 200 บาท ไม่เป็นไร ทำไปก่อน เนื่องจากว่าเราเป็นแม่ค้าฝึกหัดใช่ไหม เราก็ทำไปก่อน แล้วก็พอต่อไปมันเริ่มติดตลาดแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ อันนี้ถือว่าเป็นการฝึกทำ ลองทำเนาะ แล้วสำหรับข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมูเนี่ยนะ มันเป็นเหมือนเมนูใหม่ที่คนเขายังไม่ค่อยคุ้นชินกับการกิน เพราะว่าเขาชอบกินข้าวต้มมัดต้มกล้วยอย่างเงี้ย เราก็จะไปลองเซิร์ฟๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดใจด้วยข้าวต้มกล้วย แล้วเขาชอบ เขาก็อาจจะขยับขยายเป็นข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมู ข้าวต้มใต้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราก็จะขายมัดละ 10 บาท มัดละ 10 บาท คือชิ้นละ 10 บาทอะ ทำไมถึงแพงใช่ไหม ก็เพราะว่ามีหมู เมื่อเช้านี้ซื้อหมูมา ครึ่งกิโล 100 ก็มาทำเป็นหมูหมักน้ำปลาไว้แล้ว แล้วก็ใส่ พริกไทยไว้แล้วตั้งแต่เช้า เนี่ยนะคะ ทอดกินไปแล้วส่วนหนึ่งนะ ทำไว้แล้วตั้งแต่เช้า ทีนี้วันนี้ทั้งวัน มีภารกิจเยอะเหลือเกิน ก็เลย ยังไม่ได้ทำข้าวต้มสักที ก็เลยมาทำตอนเย็นเนี่ยค่ะนะคะ เลยมารวบยอดนะคะ ก็เลยเตรียมไว้แล้วอ่ะตั้งแต่เช้า เตรียมใบตอง เตรียมกล้วย เตรียมถั่ว เตรียมข้าวเหนียว คลุกถั่วลิสงแล้วนะ แล้วก็มีตอกเนี่ยนะ คุณลุงหัวแดง เอามาให้ ตั้งแต่เช้าแล้ว คือแบบหลานจะทำอะไรลุงก็สนับสนุน เอา ตอกมาให้เป็นตอกไม้ไผ่ เพื่อที่จะได้มัดข้าวต้มเนี่ยนะคะ อันนี้คือข้าวต้มมัด อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่ว่า เดี๋ยวต่อไปก็สวยเอง <laughs> เราก็ฝึกฝึกไปก่อน โอ้ย ทำคือเมื่อก่อนเนี่ย ตอนเด็กๆอ่ะ ทำข้าวต้มไม่สวยเลยไม่กล้าห่อ เพราะว่าห่อทีไรก็อายเขา แต่ตอนนี้เราแก่แล้วอ่ะ เราแก่แล้ว เรา55แล้ว ทำอะไรไม่ต้องอายหรอก ทำอะไรถือว่าเป็นการฝึกหัด มันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง ความสุขของคนเราเนี่ยเนาะ มันก็มีอยู่ หลายแบบ โอ้ อันนี้เหมือนแม่กับลูกเลย เอาใหม่ เอาวางไว้กัน ความสุขของคนเราเนี่ย มันก็มีอยู่หลายแบบ แล้วแต่ว่าเราจะสรรหา พอเราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองอะ ฮอร์โมน มันก็จะ ฮอร์โมนดีๆอ่ะ มันก็จะหลั่งออกมา เคมีในสมองมันก็จะสมดุล พอเคมีในสมองสมดุล ฮอร์โมนสมดุล เราก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพดี ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพวิญญาณ มันก็จะสมดุลไปหมดอะนะคะ ไปอ่านหนังสือมา นี่ดู อันนี้เป็นวิชาการนิดนึงนะ ไปอ่านหนังสือมา เขาบอกว่า ฮอร์โมนแห่งความสุขเนี่ย มันมีอยู่4ชนิด ซึ่งเมื่อวานก่อนเนี่ยดูหนังเรื่อง มาตาลดา เขาพูดถึง ฮอร์โมนโดปามีน คืออาม่าเป็นพาร์กินสัน แล้วทีนี้คุณหมอบอกว่าอาม่าขาดสารโดปามีน โดปามีนก็เป็นสารแห่งความสุขชนิดหนึ่งเนาะ โดปามีนน่ะมันเป็นสารแห่งความสุขที่เกิดจาก ความสำเร็จ คือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วมีความสุขอ่ะ เนี่ยนะ ฮอร์โมนโดปามีนก็จะหลั่ง ความเสี่ยงที่จะเป็นตัวพาร์กินสันเนี่ยก็ จะ ไม่ค่อยเยอะอย่างเงี้ยนะคะ แต่พาร์กินสันเนี่ยนะ มันไม่ได้แค่เรื่องของ การมีความสุขจากความสำเร็จเท่านั้นนะ คนที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยอาจจะมีสาเหตุมาจากส่วนอื่นได้ เช่น พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นพาร์กินสันมาก่อน นะคะ ก็คือคนในครอบครัวคนในตระกูลเนี่ยเป็นพาร์กินสันอย่างเงี้ย ตัวเราเองก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นพาร์กินสัน หรือว่าคนที่นอนไม่พอ คนที่ไม่ยอมออกกำลังกาย คนที่เครียดตลอดเงี้ย ก็สามารถที่จะเจ็บป่วยเป็นพาร์กินสันได้ อันนี้ก็คือโรคทางระบบประสาทที่ มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้ เราก็จะเห็นว่าคนที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยจะเดิน สั่นๆ ตัวเกร็งๆ แล้วก็แขนเนี่ยแนบกับลำตัว เดินซอยเท้าถี่ๆ แล้วก็เดิน หน้างุ้มไปข้างหน้า แล้วก็เวลาเกร็งเนี่ยจะควบคุมไม่ได้ วิธีการแก้ของคุณหมอก็คือให้ยาโดปามีน อย่างที่อาม่าในหนังเรื่องมาตาลดาเขากินอะนะคะ อันนี้ก็คือ สารโดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขตัวหนึ่งนะ ต่อมา อีกตัวหนึ่งก็คือสาร เอนโดฟิน เอนโดฟินนี่คือสารแห่งความสุขแล้วก็สงบนะ คนเราถ้าเกิดว่ามีความ สงบ มีจิตใจเบิกบาน ไม่ทุกข์ไม่เครียด มีสมาธิเนี่ยนะ ไอ้เจ้าสาร เอนโดฟินก็จะหลั่ง พอเอนโดฟินหลั่งก็โอ้หน้าตาสดใส ออร่าก็มาเพียบเลย อันนี้ก็คือ สารแห่งความสุขที่เรียกว่าสุขสงบนะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งเป็นสาร ที่เรียกว่าออกซิโตซิน ออกซิโตซินนี่เป็น สารที่ทำให้เกิดเป็นความสุข สุขที่เกิดจากความเบิกบานอะ เบิกบานจากอะไร ดูต้นไม้สวยๆ ได้เต้นรำ ได้ลีลาศ ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ได้มีจิตใจแช่มชื่น ไม่โกรธใคร ไม่เครียด ไม่โมโหอย่างเงี้ย นะคะ เราสงบสุขโดยธรรมชาติ ไอ้เจ้าฮอร์โมนออกซิโตซินมันก็จะหลั่งออกมา พอหลั่งออกมาเราก็จะเห็นว่าใบหน้าเราจะสดใสตลอด มีความสุขตลอดอย่างเงี้ย สุดท้ายฮอร์โมนแห่งความสุขตัวนึงที่เราแบบลืมไม่ได้นะ ก็คือฮอร์โมนที่เรียกว่าเซโรโทนิน อันนี้เกิดจากความสุขที่เกิดจากการสัมผัส หมายถึง เราอยู่กับลูกหลาน คนแก่คนเฒ่า ได้อยู่กับลูกหลาน ปู่ย่าตายาย ได้เห็นความสำเร็จของลูกหลาน ได้กอดได้หอมลูกหลานเงี้ยนะคะ ไอ้เจ้าฮอร์โมนเซโรโทนินมันก็จะหลั่ง หรือแม้แต่เรื่องของ คู่รักเงี้ยนะคะ ได้แสดงความรักกันเงี้ย ฮอร์โมน เซโรโทนินมันก็จะหลั่งนะคะ ซึ่ง หลายท่านถามว่าในชีวิตประจำวันอะ เราไม่สามารถที่จะทำให้ ฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้ มันหลั่งแบบครบถ้วนสมบูรณ์เพราะว่าเรามีความเครียดนู่นนี่ต้องเหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบงานนะแล้วก็อาจจะมีคนที่ทำให้เครียดแล้วก็ตัวเองก็เครียดเองอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วความสุขเนี่ยนะ เราสร้างได้ด้วยตัวเองเพียงแต่ เราต้องหยุดความคิดที่วุ่นวาย เราต้องหยุดความคิดที่สับสนหรือว่า หยุดความคิดที่ ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อนะคะเขาบอกว่าหยุดแล้วก็ตั้งสติ ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆสตาร์ทยังไงอ่ะถึงจะได้ฮอร์โมนแห่งความสุขทั้ง4หรือว่าถึงจะได้สารแห่งความสุขทั้ง4มาดูแลชีวิตนะคะ ย้ำนะย้ำนะก็มีตั้งแต่เนี่ยเอนโดฟินโดปามีนออกซิโตซินเซโรโทนินน่ะนะคะ ทำยังไงหนึ่งเริ่มต้นจากการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์กินเนื้อนมไข่ กินไก่กินปลากินผักกินผลไม้ แล้วก็กินกล้วยกินถั่วนะอันนี้อย่างข้าวต้มมัดเนี่ย ได้เลยนะ <laughs> กินแล้วได้ฮอร์โมนดีๆได้สารแห่งความสุขดีๆเอาสองคือเรื่องของการนอนนอนให้หลับนอนหลับให้สนิทนะเรานอนหลับให้สนิทได้วันละ 6-8 ชั่วโมง ฮอร์โมนแห่งความสุขมันก็จะหลั่งออกมาเมลาโทนินซึ่งเป็นสารที่มันหลั่งออกมาในช่วงที่เราหลับเนี่ยมันก็จะ เริ่มทำงานนะ สมองเราก็จะดีเราก็จะไม่เป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องอะไรอ่ะออกกำลังกาย ออกกำลังกายยังไงแก่แล้วก็ไม่เห็นจะยากเลยเขา มี การเต้นรำใช่ไหมเต้นรำเต้นแอโรบิก รำประกอบเพลงไปสวนไปนาไปไร่ ทำได้ทั้งนั้นแหละหรือแม้แต่ เล่นกับหมาเล่นกับแมวเล่นกับลูกเล่นกับหลานเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายได้เหมือนกันนะคะหรืออาจจะเดิน เล่นเดินไปซอยนู้นซอยนี้ เดินไปข้างบ้านไปคุยกับคนนู้นคนนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสุขเหมือนกันนะคะต่อมาอะไรอ่ะทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระร้องเพลง อันนี้ก็เป็นตัวนะที่จะสร้างความสุขให้กับชีวิตเหมือนกันนะคะหรือเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นความสุขนะที่เล่าให้ฟัง ทำงานอดิเรกทำงานอดิเรกอย่างที่ทำอยู่เนี่ยนะ ทำขนม ไม่เคยทำก็ฝึกทำ ทำแล้วไม่สวยก็พยายามทำให้มันสวย <laughs> จะได้มีงานอื่นๆที่แบบสร้างทั้งเงินสร้างทั้งความสุขได้ด้วยนะคะ หรือปลูกดอกไม้ก็ได้ทำผักสวนครัวก็ได้ถ้าเกิดว่ามีแรง นะหรือ อีกนิดนึงเขาบอกว่าหน้านี้หน้าฝนใช่ไหม การไปตกปลาเนาะบางทีการตกปลาก็ไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันเป็นคนทำบาปฉันเป็นคนบาปนะเนี่ยไปตกปลาไปหาปลาเนี่ยมันแน่แน่ๆเลยมันเป็นวิถีอ่ะมันเป็นวิถีของชีวิตอ่ะก็ไปตกปลาก็ได้อยู่นะ ไปวางเบ็ดไปตกปลาเห็นปลาได้ปลาตัวโตๆอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปถ้าไปได้ก็ไป ให้มันมีความสุขความสุขนี่มันสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะหรืออยู่ที่บ้านน่ะ อยู่บ้านกัน2คน ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องโวยกันอยู่บ้านกัน3คนก็ไม่ต้อง มีปัญหากัน รักกันกอดกันดูแลกันอย่างเงี้ย ก็จะสร้างฮอร์โมนแห่งความสุขที่เรียกว่า สารเซโรโทนินที่ได้จากการสัมผัสเขาเรียกว่าสุขสัมผัส อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะเป็นเรื่องของการสร้างความสุขให้กับตัวเองนะใครมีวิธีการสร้างความสุขดีๆยังไง ก็แชร์ลงรีลก็ได้ ลง Facebook ก็ได้ คุณก็บอกว่าโอ้ยเหมือนคนบ้าเลย พูดอะไรก็ไม่รู้ทั้งวัน <laughs> แล้วก็พูดนู่นพูดนี่ พูดอยู่คนเดียวคือจริงๆแล้วอ่ะอาชีพอะค่ะอาชีพเป็นนักจัดรายการวิทยุ พูดคนเดียวอยู่ในห้องอยู่แล้ว แล้วช่วงเนี้ย ผ่าตัดตามาสายตามันไม่ค่อยดี มองสคริปต์รายการไม่เห็น มองสคริปต์รายการไม่เห็นแล้วก็ มองจอคอมได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร คือตามันเหมือนสะท้อนแสงอะ ไปผ่าตัดตามาแล้วตามันสะท้อนแสง จอภาพรับแสงไม่ค่อยดี ก็เลยพักงานทำรายการไว้ก่อน ลากของเก่ามาใช้ก่อน เอาของเก่าที่ทำไว้เมื่อปีที่แล้วอ่ะ ออกมาใช้ก่อนแล้วก็ใช้วิธีการเปลี่ยนเพลง ลูกค้าคนสูงอายุก็ยังชอบอยู่เนาะเพราะว่ามีเพลงลูกกรุง ดีๆให้ฟังอยู่อย่างเงี้ยก็ขอโทษนะคะที่ไม่สามารถที่จะทำข้อมูลให้ใหม่ได้เพราะว่าเวลา จัดรายการมันอ่านสคริปต์ไม่เห็น พอเราไม่มีสคริปต์อะ รายการมันก็จะสะดุดเงี้ยบางทีเรามีสคริปต์วางไว้ข้างๆได้เหลือบดูบ้างก็ยังดีแต่เนี่ย เรามองสคริปต์ไม่ค่อยเห็นก็เลย ยังไม่ได้ทำรายการวิทยุนะ ทีนี้ก็เลยมาทำเป็น คลิปเล็กๆแบบนี้เพราะว่าเวลาเราคุยไปเวลาเราพูดไปอะค่ะ เราไม่ต้องมองจอก็ได้เราไม่ต้องจ้องจอก็ได้ เราก็สามารถที่จะสื่อสารกับ เพื่อนฝูงสามารถที่จะสื่อสารกับ คนรอบข้างได้นะ นี่ก็ มาเล่าให้ฟังนะเป็นเรื่องของวิธีการสร้างความสุขให้กับชีวิต ทีนี้หลายคนบอกว่าสร้างเองไม่ได้ทำไงทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ตั้งแต่การกินอาหารที่ดี การนอนให้หลับ การออกกำลังกาย หรือแม้แต่การเล่นกับเด็กเล่นกับหมาเล่นกับหนูกับนกกับแมวกับปลากับไก่ หรือทำสมาธิสวดมนต์ทำงานอดิเรกโอ้แล้วก็อยู่กับคนที่ตัวเองรักทำทุกอย่างแล้วเนี่ยมันไม่เห็นจะดีเลย มีภาวะของ อารมณ์สองขั้วมีปัญหาของไบโพล่า มีปัญหาของภาวะอารมณ์แปรปรวน มีภาวะซึมเศร้า ทำยังไงถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ คือฮอร์โมนในสมองมัน เริ่มจะไม่สมดุลแล้วอ่ะเราช่วยตัวเองไม่ได้แล้ว เราสร้างไม่ทันว่างั้นเถอะมันเหมือนจะวิกฤตแล้วอ่ะ คือคนเราอ่ะเวลาวิกฤตเขาก็ต้องนอนบนเตียงที่โรงพยาบาลใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันต้องยอมรับนะว่าตัวเองวิกฤตทางด้านของ สภาพจิตสภาวะอารมณ์แล้วเช่นอยู่เฉยๆก็หงุดหงิด มีใครมาพูดให้ ไม่ถูกใจก็หงุดหงิดทั้งวัน พอหงุดหงิดแล้วก็ เหมือนกับว่าระงับอารมณ์ ลงมาไม่ได้อย่างเงี้ย ทำไงอ่ะ ก็ต้องพึ่งคุณหมอ ไปหาคุณหมอเนาะ สมัยนี้นะคะการไปหาหมอทางด้านของโรคจิต ทางด้านจิตวิทยาอย่าบอกว่าเป็นโรคจิตเลย การไปหาหมอทางจิตเวชอ่ะมันไม่ใช่ว่าเป็นบ้าแล้วค่อยไปหรือเป็นคนที่ไม่ปกติเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์เขาถึงไปหาหมอแบบนี้ไม่นะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ โรคเครียดโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าโรคอารมณ์สองขั้วเนี่ย มันเหมือนจะเป็นโรคที่ธรรมดาไปแล้ว แล้วก็ตามโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเลยนะเขาก็จะมีแผนกนี้